สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพามาทำ เมนู ต้มแซ่บหางมังกรนะครับ นี่ครับ หางมังกรของผมครับ ย่างให้เหลืองเลยนะครับเหลืองแบบนี้เลยนะครับ หางมังกรหรือว่าหางหมูนะครับผม ย่างให้เหลืองนี้เราก็ไปล้างก่อนนะครับแล้วค่อยสับนะครับ งั้นไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ โอเคนะครับหางมังกรแล้วก็ล้างแล้วก็สับมาเรียบร้อยนะครับ มาดูวัตถุดิบตัวต่อไปเลยครับ ข่าตะไคร้หอมแดงใบมะกรูดนะครับแล้วก็ พริกขี้หนูนะครับอันนี้ผมทุบเอานะครับ จากนั้นเราก็เอาลงไปคั่วให้หอมก่อนนะครับผม คั่วให้หอมทั้งหมดเลยนะครับ เร่งไฟนะครับ คั่วให้หอมนะครับผม คั่วไปเรื่อยๆจนหอมนะครับ ก็ได้ที่นะครับที่เราคั่วไว้เมื่อกี้นี้เอาลงหม้อเลยนะครับ เศษๆเราก็ไม่ต้องเอาลงนะครับ ที่มันไม่ไหม้เราก็ต้องเกลี่ยลงนะครับโอเคครับงั้นลงต้มต่อเลยครับ
อย่าพึ่งครับ
ครับน้ำซุปเราเดือดแล้วนะครับเราก็เอาหางมังกรหรือหางหมูเราลงไปเลยนะครับ ครับ จากนั้นเราก็ใส่เกลือมานะครับ ใส่เกลือไปประมาณ2ช้อนชาก่อนนะครับ ตามด้วย ผงนัวนะครับชูรสนะครับ ชอบเยอะใส่เยอะครับ ตามด้วย ผงปรุงผงซุปนะครับผงคนอร์นะครับ1ช้อนชาครับ แล้วก็ต้มไปจน หางมังกรหรือหางหมูเราเปื่อยนะครับ ต้มไปเรื่อยๆจนได้ที่นะครับควรใช้เป็นหม้อสแตนเลสนะครับจะทำให้ หางหมูเรา เปื่อยเร็วนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นหม้ออลูมิเนียมถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับเพราะอาจจะทำให้มีสารก่อมะเร็งนะครับถ้าหม้ออลูมิเนียมโดนความร้อนครับ ต้มหม้อสแตนเลสก็จะเปื่อยเร็วนะครับเดี๋ยวเราต้มไปเรื่อยๆนะครับ ครับนี่ใกล้จะได้ที่นะครับผม ก็ เมื่อใกล้จะได้ที่เราก็มาปรุงเลยนะครับ น้ำปลานะครับ1ช้อน 2ช้อน 3 ช้อน 3 ช้อนครึ่งนะครับ นี่ผมปรุงไปใส่3 ช้อนครึ่งนะครับ ตามด้วย น้ำมะขามนะครับ น้ำมะขามนะครับน้ำขามเปียกครับ1 ช้อนครึ่งนะครับช้อนโต๊ะครึ่ง ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับ น้ำมะนาวใส่ไป1 ช้อนนะครับ ก็จากนั้นเราก็ปิดฝาครับ ต้มไปอีกสักพักให้เปื่อยๆนะครับผมโอเคนะครับ ครับเมื่อได้ที่แล้วนะครับผม พร้อมเสิร์ฟนะครับตักใส่ถ้วยเลย โรยด้วยพริกแห้งด้วยนะครับ ตามด้วยผักชีครับ บีบมะนาวครับ เพิ่มความหอมนะครับ โอเคแล้วนะครับ ต้มแซ่บหางมังกรหรือต้มแซ่บหางหมูนะครับ ลองไปทำกันดูครับอากาศหนาวๆอย่างนี้ซด น้ำซุปร้อนๆรสจัดจ้านนะครับแซ่บๆนะครับเพื่อนๆติดตามชมคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์กันได้นะครับผม กดติดตามกันด้วยนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ